ขายที่ดินสวนผสมนะครับ แปลงนี้เป็นที่แปลงใหญ่นะครับคุณผู้ชม เจ้าของนั้นมีทั้งหมด สิบเก้า ไร่นะครับ ตอนนี้แบ่งขาย สิบสาม ไร่ด้วยกันนะครับ ซึ่งในพื้นที่มีไม้ผลเต็มพื้นที่เลยนะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านในนั้น ฝั่งด้านขวาของตัวที่ดินนะครับ จะติดกับคลองน้ำยาวจรดด้านหลัง ซึ่งในพื้นที่เขาจะปลูกพวกผลไม้ต่างๆไว้เยอะเลยนะครับ มีทั้งเงาะทุเรียนนะฮะ แล้วก็พวกต้นกล้วยมะพร้าวต่างๆนะครับ คือไม้ผลเนี่ยมีเกือบทุกชนิดนะคุณผู้ชม และที่สำคัญมีบ่อปลาใหญ่ๆไว้ใช้ในพื้นที่สวนนะครับ อีกสองบ่อด้วยกันนะฮะ ถ้าบ่อเยอะเกินไปเจ้าของเขาจะถมให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสก็ใช้ตามพื้นที่นี้ไปนะครับ แล้วก็พวกระบบน้ำระบบไฟต่างๆทุกอย่างเดินไว้ให้ครบเลยนะครับ รูปร่างที่ดินนะฮะหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม ด้านหน้านั้นติดถนนลาดยางกว้างขวางเลยนะฮะ โซนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มบ้านสวนนะครับ เราสังเกตดูพื้นที่รอบๆนั้นจะมีหลายแปลงเลยนะครับ ที่ทำเป็นสวนเศรษฐกิจแบบผสมผสานแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ตัวพื้นที่นั้นในบริเวณรอบๆเขาจะปลูกต้นพยุงนะฮะ อายุ เจ็ด ปีนะครับ ราวๆ ห้าร้อย ต้นนะคุณผู้ชมซึ่งอีกไม่นานก็สามารถตัดขายได้นะครับ นั้นก็เป็นผลกำไรไปนะฮะ ราคานะครับ ราคานั้นถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ตัวพื้นที่นะครับ รอบๆนั้นจะเป็น หมู่บ้านนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะฮะ ส่วนที่ตั้งนั้นอยู่ในเขตอำเภอแม่วางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาเดินทางจากที่นี่ไปตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะ ห้าสิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ การเดินทางนั้นสะดวกเลยนะฮะ พวกต้นไม้ต่างๆไม้ผลต่างๆนั้น โตหมดแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับโดยเฉพาะทุเรียนทุเรียนตอนนี้ออกผลแล้วนะครับความสูงของทุเรียนประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยฮะบางต้นก็ หก เมตรถึง เจ็ด เมตรเลยนะครับ ระบบน้ำที่เดินไว้เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับมีทั่วสวนเลย ซึ่งณปัจจุบันนี้ใช้ระบบบาดาลเอ่อน้ำบาดาลนะฮะ แปลงนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสร้างบ้านบริเวณด้านหลังหรือตรงกลางของแปลงนะครับสร้างบ้านสักประมาณสองชั้นนี่ยังเห็นวิวภูเขาอยู่นะ โซนแม่วางถือว่าเป็นโซนที่มีแหล่งต้นไม้เยอะอยู่นะครับแล้วก็เป็นโซนสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กับตัวเชียงใหม่เลย นะครับถือว่าไม่ไกลนะอันนี้ เดี๋ยวพื้นที่ที่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูโซนนี้คือโซนที่เป็น พื้นที่ สิบสาม ไร่นะครับด้านหลังมีต้นจามจุรีใหญ่ๆแต่ละต้นก็ความสูงเกินห้าเมตรนะครับ สี่ถึงห้า เมตรนะฮะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โดยความที่พื้นที่กว้างนะเราถ่ายจากมุมสูงนะครับก็อาจจะเห็นต้นเล็กแต่ว่าไม่เล็กนะอันนี้คือเต็มเลยนะครับ สนใจแล้วดูของจริงก่อนได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวหลังจากที่เราดูภาพมุมสูงแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมค่อยๆเดินดูตาม บริเวณของพื้นที่ร่องสวนนะฮะ ก็เดินตั้งแต่ด้านหน้านะอ้อมมาถึงด้านหลังแล้วก็วนออกไปด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นสภาพของจริงนะว่า ภาพถ่ายนะฮะถ่ายจากภาคพื้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สนใจคุณผู้ชมนัดดูได้ทุกทุกวันนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยนะครับ
เงาะอันนี้ต้นเงาะ มีลานกว้างๆผลไม้หลากหลาย ไอ้ตรงกลางนั้นเป็นบ่อใช่ไหม เนี่ยฝั่งนี้ติดถนนหมดเลย
ถ้าไม่เอาบอร์ดเขาจะถม
ไอ้ดินก็เกลี่ยๆอยู่แถวนี้เนาะ พัชรินอ่ะสายชาร์จ ถือไปกัน
แบบ Google เหมือนมันยังพูดอยู่เลยอะมีเหรอ
ตรงนี้มีลานกว้างๆนี่ น่าจะประมาณสองสามไร่ได้ลานตรงนี้
มีต้นไม้สัก ต้นไม้สักต้นพยุง รอบสวนเลย
พยุง พยุงห้าร้อยต้น พยุงนี่กี่ปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแปดปี
แปดปี
ก็มังกร
ตัดได้นะ
บ่อนี้ไม่ลึกเขาไม่เอาเขาก็ถม ขาย
มะพร้าวกล้วย แล้วฝั่งที่อันนั้นต้นอย่างเหรอคะ
เงาะค่ะ
เงาะเหรอ
เงาะ
อันนี้ยังอยู่ในสิบสามไร่ไหม
อ่าไม่ค่ะ
อยู่แล้วฝั่งห้าไร่ อ๋อฝั่ง เขามีสองบ่อเหรอคะนี่บ่อ
สวนกล้วย
อ๋อต้องใช้ตลอด
ต้นพยุงเยอะ
นี่อันนี้บ่อที่เขาใช้ตลอดเพราะเอามาใช้ ต้นไม้
ต้นเชอรี่
บ่อนั่นมีน้ำของพี่
จ้ะ
ส้มโอทับทิม
ครับทีมสยามนี่มีกี่ต้นเนี่ย
ทับทิมสยามมีกี่ต้นนะคะ
มีทุเรียนด้วย ต้นพยุงรอบบ่อ อืม
นะ
หอลึกหกเมตรในต้นขนุน โอ้โห
เราก็ดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วมีมีปั๊ม
ค่ะ ระบบน้ำวางไว้หมดแล้ว
อืม
นี่นะ
น้ำวางไว้
ระบบน้ำมี
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเงาะ
เงาะทุเรียนโอ้ทุเรียนต้นโตแล้ว
ทุเรียนมีกี่ต้นนี่
ทุเรียนมีเฉพาะที่ตรงนี้ก็ประมาณแปดสิบต้น
ทุเรียนแปดสิบ
ทุเรียนแปดสิบต้นแม่วางนี่เหมือนมันจะได้กลิ่นแล้วไม่นอนที่ออกข่าวอ่ะ
จ้า
อันนี้อันนี้ออกหรือยังครับ
ตาคนป่วยไงตัวเอง
ไหน
อันนี้ออกหรือยังทุเรียนยังใช่ไหม มาเลยต้นอยู่
โอ้ยแปดสิบต้นเลย
โอ้ต้นโตแล้วนี่
อันนี้เงาะนะ
เงาะได้ผลผลิตได้ขายนะอุ้ยถ้าอยู่สวนอย่างนี้ก็โอเค
อืม
แต่น้ำท่วมที่ตรงกับเป็น
น้ำน้ำไม่ท่วม
น้ำห้วยเลยนะ
เจ้า
ข้างหลังเป็นลำห้วยนะฮะ นี่ระบบน้ำเขาวางไว้หมดแล้วเป็น สปริงเกอร์คู่ นะฮะ ค่อนข้างติดห้วย
เนี่ยแนวติด
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนก็มีน้ำอยู่แต่
โอ้โหลึกมาก
ฝั่งนี้จะเป็นของบริษัท
ห้วยอยู่ข้างล่างเลย
ต้นพยุงหมดเลยนะที่ปลูกหมดเลย
โอ้โหดู ลองสวน พวกเงาะต่างๆนี่ก็ ต้นใหญ่
แต่ดูแลสวนดีมากเลยอ่ะสิบสามกว่าไร่ดูแลยังไง
เขาตัดหญ้าทีนึงเขาคิดเท่าไหร่ครับพี่
สามถึงสี่พัน
สามถึงสี่พัน ใช้เครื่องสะพายเนี่ยเนาะ โอ้โห
ไฟ
มะไฟทุเรียนท้อ
เซียนท้อ
เทียนท้อน่ะ อันนี้โคมลอยของใครมาหล่นตรงนี้ โอ้โหจามจุรี สวยงาม ข้างหลังนี้ก็ได้วิวเขาอยู่นะถ้าเปิดสเปซตรงนี้ นะฮะ โอ้โห นี่ต้นจามจุรีพัชรินเธอไปเทียบกับต้นไม้หน่อย ใหญ่ใหญ่มาก มีมะพร้าว กล้วย รอบๆด้านเขาเป็นพยุงหมดเลย พยุงก็สไตล์การโตของเขาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้
แทนที่เขาอ่ะจะทำถนนเอาไว้วิ่งออกกำลังกาย
อืม นี่ก็วิ่งได้นี่รถวิ่งได้เลยนี่ เป็นแนวยาว
เนี่ยมันไม่ได้แตกจริงๆก็
อุ้ยแก้วมังกรฉันตื่นเต้นกับแก้วมังกร
แก้วมังกรสด
ก็ลองเด็ด กิ่งมันมากินดู
อืม
ตื่นเต้นต้องลองชิม คือดูแลสวนพวกนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ เออ
แล้วเขาวางระบบ
ระบบน้ำนี่ก็ โอ้โห ไม่น้อย สปริงเกอร์หมดทุกต้น มะม่วง มะขาม เงาะ เสียนท้อ กระท้อน ลิ้นฟ้า
ส้มก็มีพี่
กล้วยส้ม โอ้โหมะพร้าวนี่ลูกแบบ <coughs> พวกผลไม้ต่างๆอยู่ในวัยที่
ที่ที่ซื้อพันธุ์จากฝางนะ
เก็บผลผลิตได้
ไม่ค่อยได้ดูแลอย่างเงี้ย
เนาะ อืม ที่ฝางเขา หวาน ส้มนี่ปลูกยังไงก็ส้ม เออส้มเลย
เนี่ยเนี่ยนี่จะลองนี่ดูนี่
เปรี้ยวจริงๆต้องดูแลเป็นอะเนาะ
กระท้อนนะคะ นี่กระท้อน
กระท้อนใช่
กระท้อนปุ๋ย
กระท้อนมันจะโตไวกว่าแล้วก็
แล้วก็เดินไปดิเหลือพี่
ขนุน
ต้นนี้เหรอสามลูกแล้วเหรอ หวานไหมหวานไหม
อร่อย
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 สามไร่จะค่อนๆไปทางโน้น โอ้โหทุเรียนเยอะมาก เยอะจริงๆ นี่กำลังจะคิดอยู่ว่าจะไปทำสวนยี่สิบไร่ พอเดินสิบสามไร่แล้วแพ้แล้วอะยอม เหลือแค่ไร่เดียวพอ
แต่ตอน
วางแผนเตรียมที่ไว้ยี่สิบไร่ไม่ไหวแล้วจ้ะ <laughs> ต้นทุเรียนเยอะมากเลย สิบแปดไร่ แต่ว่าตัดตัดขายจริงๆเหลือ สิบสามไร่
หลักนี้ นี่นี่ตรงนี้
อ่ะ
แค่นี้ที่พี่จะเอาไว้
โอ้โหแค่นี้ก็กว้างมากแล้วนะ
จ้ะ จ้ะตรงหลัก
สุดยอดเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวโดรนขึ้น ไป ร้อนมากเลย
ร้อนอยู่นะ
ไม่
พี่น่าจะต้องเอา มันยืนอยู่ตรงกลางหรือเปล่าไม่งั้นกว้าง
ต้นมะยงชิดนะ
อืม ไม่ไหวจริงๆนะพี่จะไปทำสวนจริงๆเนี่ยอยากทำสวนยี่สิบไร่อ่ะ
โอ้ยนี่มะแขวงอ่ะนี่
นี่ใช่ไหม เอาไปใส่น้ำพริกกะปินะ นี่ต้นอะไรเงาะ อ่าพัชรินเด็ดเงาะชิมชิมให้ดูหน่อย
ปลาแดงเหรอ พี่เขียนตรงไหนวะ
เอออยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวดูจากภาพถ่ายทางอากาศก็รู้มันก็ไม่หนีกันหรอกอยู่แถวๆนี้แหละ
ตรงนะคะพี่เล็ก ตั้ง
โอ้โหแต่ว่า
อ๋อพี่กว้างมาก กว้าง
โอ้ยแค่เดินอย่างเดียวก็หอบแล้ว ตัดหญ้าจริงทำไงเนี่ย
เขียนมันอยู่ตรงเนี้ยที่พี่เขาชี้
ค่ะประมาณนี้เลย
โอ้โหนี่มันใหญ่มากนะเนี่ย
เป็นให้สามงาน
ค่ะ
เนี่ยต้นต้น
อ๋อ อ๋อได้กินลูกแล้ว
แล้ว
ไม่เป็นหวาน
ปีหน้าก็ได้ขายแล้ว
อืม
นี่ขายลูก เนี่ยเอาเอาลงในเฟซเนาะเขาก็มาจองจองลูกละหกถึงร้อยลูกละสองสามโล
ลูกละสองสามโล
เออฉันย้ายมาอยู่นี่ละ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเสียเวลาปลูก
มาเลย อันเนี้ยเซียนท้อ เซียนท้อหรือท้อเซียนอ่ะ มีตั้งหลายต้นอ่ะตรงนั้นนะ
อืม
เออบาดาลนู่น อีกแปลงหนึ่งเจ็ดไร่
โอเค แสดงว่าแปลงนี้
ที่จะต่อเชื่อมหากัน
แปลงนี้ไม่ได้บาดาล
ไม่ได้บาดาลแต่มีบ่อน้ำบ่อน้ำเนี่ยมันมันจะเป็นแบบว่า มันมีลำเหมืองอยู่ตรงหน้าร้านใช่ไหม
มีดงมะพร้าว
แล้วมันก็เขาจะเอาน้ำเสียลงลำห้วยใช่ไหม
ค่ะ
จะลงนั่นตลอด แล้วพี่นิดก็จะทำแยกมา มาลงบ่อเรา
ส่วนนี้คือตรงด้านหน้านะ
ตราบใดที่น้ำเหมืองไม่แห้งน้ำบ่อก็ไม่แห้ง
ค่ะ เก็บไว้
อันนั้นคือลูกอะไรเนี่ย หน่อไม้ หน่อไม้ พัชริน หน่อไม้
อันนี้หน่อมะฝานนะ
อันนี้คือต้นอะไรพี่ เนี่ย มันคืออะไร ทำไมมันลูกมันออกอย่างนี้
พี่พักเลือดไง พี่พักเลือดมันตระกูลเดียวกันอันนี้
รู้จักไหมคะ
ใบมันจะออก
กินได้บ่
หน่วยมันอะกินได้คนอีสานอะเขาเอาไปกิน
นะ
แม่น
จริงเหรอ
แม่นนั่นมันใหญ่เตื้อ
โอ้ย น่ากลัวนะนี่ ถ้ามาเกาะอยู่ที่แขนนะทำไงเนี่ย <laughs> ตะปุ่มตะปำ
บ่อนี่นะมันมีปลาบึกเลยนะเดี๋ยวเขาจะเอาปลาออก
ที่ไหนคะ
นี่บ่อใหญ่ อืมเนี่ยมันก็จะเอาปลาออก
โอ้ ซื้อหน่อย ซื้อหน่อย
ไปดูก็เอา
นี่เขาจะเอาปลาบึก
อันนี้มีหอยนะหอยขมนะหอยขมจะเลี้ยง
แล้วยายอยาก
เอาใบ ใบมะพร้าวอะจุ่มไป
อ๋อ
แล้วก็ยกหอยขมขึ้นมามันจะติดอยู่ใบมะพร้าว
ต้อง ต้องเลี้ยงหมาสักตัว ระวังขี้หมาพัชริน
อุ้ยไข่มีไข่ออร์แกนิกด้วยเห็นไหม
ไข่ของใคร <laughs> ไข่ของใคร
เพราะว่า เวลาเราเดินนะต้องระวังว่าจะเหยียบไก่ ไก่นะมันจะมาอยู่ในสวนมันเรียกว่าไก่แจ้
อ๋อไก่แจ้
โอ้
เจออีกแล้ว
รู้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ไข่ไก่
นี่ไข่ออร์แกนิกนะ
โอ้
ไข่
ไก่ก็ไข่ทิ้งเรี่ยราด
ไก่มัน เรี่ยราดอย่างเงี้ย
อ่า ไข่ธรรมชาติ
ไม่ได้เลี้ยงแต่มันมาเอง
อืม